ครับท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมวรวิทย์ บารู พรรคประชาชาติเขต 1ปัตตานีครับ ยังไม่ทันที่เราจะลืมเหตุการณ์ที่นราธิวาสนะครับที่มูโนะ เหตุการณ์อย่างเดียวกันเกิดขึ้นที่ สุพรรณบุรีนะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจ เป็นอย่างยิ่งนะครับกับกรณีโศกนาฏกรรมอันเนื่องมาจากการระเบิดของพลุและดอกไม้ไฟ นะครับ สองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่นานมากนักนะครับถึงระยะเวลาไม่นานจนประชาชนเนี่ย คงจำได้ คงยังเห็น ติดตาติดใจนะครับที่กรณีที่มูโนะ ความเศร้าโศกยังไม่ได้เสียหายยังไม่ได้หายไปนะครับก็เกิดกรณีที่ <coughs> สุพรรณบุรีตามมานะครับ ร่องรอยของความเสียหายเนี่ยยังปรากฏโดยทั่วไปที่มูโนะ ในขณะที่ ร่องรอยของการฟื้นฟูเพื่อไปสู่ สภาพดังเดิมที่มีอยู่ที่มูโนะเนี่ยดังที่ประชาชนคาดหวังยังห่างไกลไปมากยังไม่ได้เห็นเลยเหมือนกับที่ ขออภัยที่เอ่ยนามที่อามินได้พูดไป นะครับ โศกนาฏกรรมอันนี้ถ้าเราจะพิจารณานะครับ ในเรื่องของการได้รับอนุญาตหรือไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะครับก็เชื่อมโยงกับการดูแลการเอาใจใส่ของภาครัฐซึ่งอาจจะปฏิเสธไม่ได้เลย นะครับ ระเบิดที่ทั้งสองแห่งเนี่ยเหมือนกันเกิดการระเบิดเหมือนกัน ถ้าหากเราพิจารณาละเมิดหรือไม่ละเมิดกฎหมายอันนี้อาจจะต่างกันและเหมือนกัน ในบางจุดและบางอัน เราก็เป็นที่น่า สงสัยนะครับการประกอบอาชีพการ ที่เกี่ยวกับพลุเกี่ยวกับ ดอกไม้ไฟเนี่ยนะครับ มันมีรายได้มากมายขนาดไหนถึงเขาเสี่ยง ผมก็พยายามที่จะติดตามเรื่องนี้นะครับที่กรณีเมื่อเกิดที่มูโนะนะครับทราบว่า เราก็ทราบดีว่าที่ตรงนั้นนะครับมันก็มีอะไรหลายต่อหลายอย่าง ที่ในลักษณะการผ่อนปรนนะครับสินค้าทางมาเลเซียหรือว่าของไทยเราเนี่ยครับก็มีการผ่อนปรนบ้าง อย่างไรก็ตามนะครับการประกอบอาชีพในลักษณะของ เกี่ยวกับดอกไม้ไฟและก็พลุเนี่ยเส้นทางที่มันเดินทางมาผมก็ตกใจนะครับ มันมีเส้นทางที่มาจากเหนือและก็เส้นทางที่มาจากทางสิงคโปร์ ผมก็ไม่ค่อยจะเชื่อในตรงนี้นะครับแต่ปรากฏว่าคนที่ ประกอบอาชีพและก็อยู่ในแวดวงที่ชายแดนเนี่ยก็สู้แล้วก็พูดกันนะครับว่า ถ้าหากว่าในขณะนี้สินค้าการประกอบอาชีพอื่นๆตามชายแดนที่ส่งรายได้ให้แก่เขามากเนี่ย พลุการประกอบอาชีพดอกไม้ไฟแล้วก็พลุเนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ อยู่ในลำดับต้นๆของรายได้ ที่คนประกอบอาชีพนี้จะได้ ดังนั้นจึงไม่แปลกเลยนะครับว่า คนที่เอาเปรียบสังคมในลักษณะที่ต้องการ รายได้ที่ดีที่งามอันนี้นะครับก็ต้องประกอบอาชีพในลักษณะที่ไม่ได้คำนึงถึงความถูกต้องตามกฎหมาย หรือว่า ความปลอดภัยของประชาชน ใน สุพรรณบุรีเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่ง เกิดขึ้นมันห่างไกลจากชุมชนในพื้นที่ที่ห่างไกลไม่ได้อยู่ในชุมชนก็โชคดีไป ในขณะที่มูโนะเนี่ย นะครับเป็นคลัง ดอกไม้ไฟ ที่ใหญ่มากแล้วก็เวลาระเบิดก็กินพื้นที่กว้างมาก จนวันนี้เนี่ยมันสะท้อนภาพให้แก่เราได้เห็นว่า เวลามันระเบิดนั้น เวลา นิดเดียวเสี้ยววินาทีเดียวแต่ในการฟื้นฟูที่จะให้ชีวิตประชาชนกลับไปสู่สภาพเดิมนั้น มันใช้เวลาที่ นานแล้วก็ช้า นะครับจนประชาชนอยู่ในสภาพซึ่งณวันนี้นะก็มีความทุกข์ยาก และที่สำคัญนะครับในพื้นที่ ที่ความมั่นคงดูแลอย่างมากนะครับซึ่งไม่น่าจะเกิดสิ่งเหล่านี้ในพื้นที่เหล่านี้นะครับน่าที่จะต้องควบคุมวัตถุอันตรายเหล่านี้โดยฝ่ายความมั่นคงเนี่ยนะครับ เราก็แปลกใจนะครับว่าสิ่งเหล่านั้นไปปรากฏอยู่แล้วก็เกิดการระเบิด นะครับแล้วก็แนวทางที่ก็ไม่ทราบว่าแนวทางที่จะ ดำเนินการกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ในพื้นที่ซึ่งใช้พรก.ตลอดเวลามาเนี่ยนะครับเป็นเวลายาวนานมากเนี่ยจะแก้ปัญหากันอย่างไร นะครับ ในที่สุพรรณบุรีเนี่ยนะครับก็เป็นการโชคดีไป ที่ อยู่นอกเหนือจากในชุมชนแต่ก็ ประชาชนคนทั่วไปนะครับเราก็คิดว่าถ้าจะเปรียบเทียบ จำนวนของวัตถุนะวัตถุระเบิดที่สุพรรณบุรีกับที่ โมโนะนี่มันต่างกันมากมายแต่ว่า ผลที่เกิดขึ้นจากการระเบิดนี้มันส่งผลให้ เสียชีวิตที่มากมายนะครับทั้งสองแห่ง ที่ผลที่ตามมาจากนั้นนะครับมันไม่ใช่เพียงแค่นั้น ผลที่ตามมานะก็คือการสูญเสีย กำลังสำคัญของครอบครัว ลูกอะไรต่างๆที่เป็นปัญหาทางสังคมก็จะตามมาเช่นเดียวกันกับที่ มูโนะนะครับ จนถึงวันนี้นะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับคนในพื้นที่ก็ยังเป็นในลักษณะที่เรียกร้อง ให้มีบ้านมีช่องที่เขาจะอาศัยอยู่นะครับก็ถึงกับมีความเข้าใจในเรื่องต่างๆนานาในทางที่เป็นลบต่อราชการจำนวนมากแล้วก็ในเรื่องของคดีก็เช่นเดียวกันนะครับก็ไม่ทราบว่าไปถึงไหนนี่เวลามันเกิดขึ้นจะบอกว่ามันทำลายหลายๆสิ่งทำลาย ความมั่นใจของ คนที่เราพูดว่าจะมาลงทุนนะครับมันทำลาย ความมั่นใจของพี่น้องเรานะโดยเฉพาะยิ่งในทางสิงคโปร์มาเลเซียและอินโดนีเซียที่จะมาลงทุนในทางใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ซึ่งไม่ค่อยมีคนมาลงทุนอยู่แล้วเนี่ยก็ซ้ำเติมสภาพนี่ทำให้สภาพที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยากจนอยู่แล้วเนี่ยมันก็เพิ่มสิ่งต่างๆเลยเพราะว่าคนใน เป็นเพื่อนบ้านข้างเคียงเนี่ยนะครับซึ่งพอจะมีกำลังแล้วก็เข้าใจในวัฒนธรรมในวิถีของการที่จะประกอบอาชีพใดที่จะสร้างรายได้ให้แก่เขาได้เนี่ยไม่กล้าจะมาลงทุนในพื้นที่จังหวัดชายแดนแบบนี้คือผลซึ่งเราเห็นอย่างชัดเจนนะครับและเป็นการซ้ำเติม พื้นที่ที่มันแย่อยู่แล้วให้เพิ่มมากขึ้นครับ ขอขอบคุณครับท่านประธานครับ